นี่นะคะ
อืม
ผักกระโดนห่อปลาร้าสับ
อืม
แล้วก็มีแม่เป้ง แล้วก็มีไข่มดแดงด้วยนะคะ
เออ กินยังไงติดแต่คอวะ
ใครเคยกินบ้างคะทุกคน
กินให้ติดคอ
นี่ยังหมดแล้วตักอันนี้
หอม
อืม
อืม
แน่
อร่อย
กินตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยแม่ปามกินแต่มันไม่มีกระโดน
อืม
กินกับข้าวร้อนๆอร่อย
อืม
อร่อย มาก
โอ้ยเผ็ด
แล้วก็จะมีปลา ปลาแรดทอดนะคะ
เยอะเผ็ด ตาบอกเผ็ดมันก็เผ็ดตาม
ลุงแก จับมาในบ่อมาให้ สดเนื้อหวานมากทอด
ไปดูนะขึ้นสองขวบไปนะจะจะนี่อีกกินเป็นทุกอย่าง
เนื้อปลานะคะ
อืม ก่อนจะเข้าห้องนอนล้างมือก่อนนะลูกนะ
หวานมาก
พยายามมาเลี้ยงมันให้มันสะอาด
อร่อย
ถ้าอยู่บ้านนอกแม่งคงไม่เหลือนะ
นั่งที่เนี่ยนั่งนั่งไม่ได้อะ
อืม
ต้องผิงไฟให้อยู่บนห้อง อืมอันนี้หอมอร่อยค่ะ
กินเถอะอะไรก็กินเถอะลูก
หอมดิ
ไอ้มดแดงโอ้ยไอ้ปลาร้าหาสแต็กมึงเอ้ย มันดุคือเจ้าของมันคักเลยเผ็ด
สตอมาเลเซีย
กินแล้วร้อนคอชิบเป่งเลย
เดือนหนึ่งจะหมดไหม
เดือนนึงจะหมด
เอาปลาร้าเองมาตำใส่
อืมเอามาใส่แล้วมันเผ็ด
เออ
อร่อยข้าวข้าว
ว้าย
ปลาหมึก
น้ำใส่ให้ อันนี้ก็มั่ว
ไข่มดแดง
อืม
อายะ
ป้อนดิป้อนไม่ทันเหรอ
ปลาร้าสับแม่เป้ง แม่เป้งตัวใหญ่มาก
ป้อนไม่ทันเหรอแมว เออ
มาทำไมไม่พูดบอกว่า
อากาศมันเย็นไง
อืม
เคยกินไหมคะผักกระโดนเมี่ยงผักกระโดนไข่มดแดง
ผักกระโดน อือหือ
มีใครเคยกินไหมคะต้องบอกอย่างนี้
เออมีใครเคยกินไหมคะ เมี่ยงปลาร้าสับไข่มดแดง
อืม
เอาข้าวเอาผัก
อืม
เอาไม่เอาที่จริงมันต้องเปรี้ยวกว่านี้ตะบน
กับอะไรเนี่ย
อืม
อืมมันต้องเปรี้ยวกว่านี้นะแมว
ไปตอนห่อ
ต้องเอาตัวมันแดงเนาะตัวแดงเอาสะ
เออ
อืมมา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  อืม
อืม
เผ็ดว่ะลูก
พอยกมือยกนิ้วสิ โชว์นิ้ว
อืม
นี่
แม่หอมแม่หอมไม่ใหญ่
ไม่ไม่ลองชิมอร่อย
อืม ห่อให้หน่อยดิหนูจะกิน
อืมหอม
อืมคุณอ้วนจำศีล อืม
อ๋อของใครขาดล่ะ
อืม
ไปฉีกขาดทำไมล่ะ
อืม อืม
เอาไปไหน
มีการบอกว่า อุ้ยสีขัดเสร็จแล้วบอกว่า อุ้ย อุ้ยคำเขียน
อืม เขาเสียง
ส่งแต่ใบเก่าใบใหม่ไม่เคยส่งงาน อุ้ยไง
นี่ก็ห่ออร่อยนะ
เออนะห่อไปอ่ะ นี่นะเรา
ตอนนี้เราต้องถวาย
อ่ะพ่อทำดิ
ขอกินหน่อย
ปลาแรดปลานิลปลาทับทิมเนี่ยว่าเนื้อจะคล้ายๆกัน
เออ
แต่หนูไม่กินหรอกถึงเขาบอกมา
เออกูพ่อกับมึงละแมวเออลอง
ปลานี่ต้องปลาถวาย
ร้อนอยู่
กินเนาะ
ถวายพระ
อืม
อืมอร่อยอยู่
อืม
เนี่ยปลาเขาถวายพระ
อืมปลาแพงอ่ะ
อันนี้ระดับเจ้าวาดเราถึงจะได้กิน
เจ้าอาวาสถึงจะได้กิน
ปลาแพง
แมวน้ำให้ลูกหน่อย
อืม
มันเด่นมาก
อืม
เฮ้
อืม
ย
อืม
ตอนนี้
อืม
ไปไปเตียงนอนหรือเตียงนั่งกินข้าวเลยกูหมดเลย
ไอ้นี่อะใบใบอะไรใบอะไรใบมะละกอ
อืม
อืม
อันนี้
แต่น้องกินอะเมี่ยง
ไอ้สะเดามาเลเซีย
อืม
เมี่ยงยอดมะละกอ
นี่คือสะเดามาเลเซียนะคะ
อืมเริ่มม่วนมาแล้ว
อืม
อันนี้คือผักกระโดนเราใช้ในการห่อนี่
ลูกกลัว
อืม
กลัวจะคุบเลย
ปลาร้า ปลาร้าสับแม่เป้ง
มาป๊อปป๊อป
อืม
ห่อกินกับใบกระโดนเนี่ยอร่อยมากทุกคน
เผ็ดลูกเผ็ด
อันนี้เป็นปลาแรดนะคะ
อืม
ปลาแรดทอด
ไม่เอามาม่าเหรออ้วน
แล้วอีกแล้ว
เขาอุตส่าห์ให้มาก็กินกินไปเถอะปลาปลาน่ะ
ไปแล้วนะเพื่อนบ๊ายบายลองไปทำ เราไปหาทำกินกันดูนะคะ อร่อยมาก กินแล้วจะติดใจ
เขาเขาเป็นกินอยู่คนอีสาน
โอ้อาจารย์เล็กๆมาให้หน่อย เอามาใส่มาม่า